ฮัลโหลสวัสดีครับคุณลูกค้าผมมาถึงแล้วครับ ผมรออยู่หน้าคอนโดแล้วคุณลูกค้าคุณลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย
เอ้าถึงแล้วเหรอ อาบน้ำอยู่พี่รอแป๊บหนึ่ง
อุ้ย อะไรวะ เจอกันประจำแบบเนี้ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
โอ้พระเจ้า อาบน้ำอยู่แล้วเรียกรถทำไมวะ มารอตั้งนาน ห้านาทีกว่าหกนาทีแล้วเนี่ย เรียกรถแต่อาบน้ำ มาแล้วลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้า
ขอด่วนเลยนะพี่หนูรีบ แต่ไปขึ้นทางด่วนนะ
เป็นซะอย่างเงี้ย ปวดหัวจี๊ด
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปคาดว่าเหตุการณ์ประมาณนี้ปัญหาแนวแนวเนี้ย เพื่อนๆคงเจอกันหลายคนเจอผมมาเจอบ่อยเหมือนกันนะ ก็พอดีอย่างนี้ครับพอดีไปเปิดอ่านดูคอมเมนต์อะไรอย่างนี้แหละ ก็มีเห็นเพื่อนสมาชิกเรา บ่นเข้ามา ประมาณเนี้ยผมก็เลยว่าเออจริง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 ผมก็เคยเจอก็เลยเอามาเล่าเอามาแชร์ให้ฟัง เพื่อที่จะได้ เตรียมรับมือกับปัญหาแบบนี้แนวแนวนี้คือผมจะบอกอย่างนี้ครับหลายท่านหลายคนหลายครั้งเลยนะลูกค้าเนี่ยในฝั่งลูกค้านะเรียกรถแล้วกลัวจะต้องมานั่งรอ ก็เลยให้ฝั่งคนขับอย่างพวกเราไปรอแทนซึ่งปัญหาการรอเนี่ยผมบอกได้เลยครับพวกเราเต็มใจรอ ในต้องใช้คำว่าใน limit ที่ พอเหมาะพอควรต้องใช้คำนี้ครับยกตัวอย่างอย่างในแอปพลิเคชัน Bolt เนี่ยนะครับเขาให้รอเรารอลูกค้าเนี่ยห้านาทีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่คิดตังค์เพิ่มง่ายๆแต่ถ้าเกินห้านาทีไปแล้วเนี่ย เขาก็จะคิดให้นาทีละสองบาทประมาณนี้ประมาณนี้กฎกติกาอาจจะปรับเปลี่ยนไปแล้วหรือยังอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่เบื้องต้นเมื่อก่อนเป็นอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเดี๋ยวนี้ก็คงเหมือนเดิมมาแหละ รอห้านาที ไม่ใช่ปัญหา ค่ารอไม่ใช่ประเด็นจริงไหม แต่ปัญหามันคือ บางจุดบางสถานที่ลูกค้าเรียกให้ไปรับ บางที่เนี่ยมันไม่สามารถจอดแช่ได้ จริงไหม ผมเคยเจอลูกค้าเลทสุดเนี่ยครึ่งชั่วโมงแต่ลูกค้าโอเคนะใจดี บอกพี่เดี๋ยวหนูเพิ่มให้เพิ่มเพิ่มให้ยี่สิบ อ่าโอเคยี่สิบไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นนะครับอ่าอ่าโอเคก็ยังดีที่ยังบอกว่าอะไรยังไงนะครับบางครั้งเนี่ยเราไปจอดรอ ยกตัวอย่างอย่าง ในเมือง ช่วงห้าโมงเย็น อย่างเงี้ย จอดริมถนน รอไม่ได้รถมันติดตำรวจเขาไล่คันหลังก็ด่าบีบแต่แล้วแป้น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 เลย แต่รถบางคันดังแต๊ะแต้ด้วยนะ แต๊ะแต้เออแต่มันแต่งเสียง <laughs> รถบางคันบีบแต่ตั๊กแต่บางคันก็แต่ตั๊กอย่างเงี้ย ไอ้เรามันก็จอดรอไม่ได้ บางครั้งก็ต้องยอมสละสละเรือนะครับก็คือต้องยอมกด cancel เพราะว่าอะไร จอดรอมันรอไม่ได้และลูกค้าให้รอ แล้วรอแบบไม่มีความหวังอ่ะรอแบบเออระเหยอ่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะลงมา ไวหรือใช้เวลาจอดรอนานแค่ไหนก็ต้องยอมกดยกเลิกพอกดยกเลิกแอปเจ้ากรรม มันหักคะแนนเราบางคนคะแนนปิ่มน้ำอยู่แล้วคะแนนเนี่ย คะแนนอัตราการรับงาน อัตราสำเร็จงานอะไรอย่างเงี้ยคะแนนปิ่มน้ำอยู่แล้วจะโดนบล็อกไม่บล็อกแหละไปเจอเคสลูกค้าแบบนี้เข้า จำใจต้องกดยกเลิก ส่งข้อความมาอีกยกเลิกณจุดรับหักคะแนนเราบางคนถึงขั้นโดนบล็อกโดนแบนเลยเอาซวยซ้ำซวยซ้อนอุทธรณ์ไปก็ เหมือนคุยกับกำแพงแอดมิน เหมือนคุยกับกำแพง พูดอยู่ฝ่ายเดียวทั้งนั้นนิ่ง ไม่หือไม่อือ <laughs> แต่สุดท้ายโดนบล็อกโดนแบนในบางคนบางครั้งนะครับ ปัญหาแบบนี้เราเจอกันอยู่แล้ว เจอบ่อยหรือเปล่าก็แล้วแต่ดวงวาสนาของแต่ละท่านแล้วทีเนี้ย <sighs> ทีนี้ ปัญหาแบบนี้ทำไงดีอะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้วิธีอย่างนี้ครับไม่ได้แก้ปัญหาแบบนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีขึ้นหน่อย ผมก็จะใช้วิธีพอรับงานเสร็จแล้วเรากำลังขับรถไปแมนขับรถไปเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีทักแชท ในแอปเนี่ยโทรได้ นะฮะแต่โทรในแอปเนี่ยบางครั้งลูกค้าก็ไม่รับ อ่าโชคดีบางทีลูกค้ารับนะครับ ผมก็จะโทรไปบอกลูกค้าใกล้ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะได้กระตุ้นให้ลูกค้าเตรียมความพร้อม จะได้ลงมารอเพราะบางทีอย่างที่บอกมันจอดไม่ได้ อ่ะมันก็ดีขึ้นมันเหมือนเราได้ไปกระตุ้นเขาอ่ะ แต่พอเออระเหยเออระเหยขึ้นรถปั๊บอย่างเมื่อกี้เออระเหยเออระเหยเลทแล้วนะเราก็นั่งรอพอขึ้นรถปั๊บ พี่ขอด่วนเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะคะดูดูดู คุณพี่คิดอะไรคะ คุณช้าผมไม่ได้ช้าผมมาอยากส่งไวๆมากเลยเราอยากส่งลูกค้าให้ไวๆเลยจริงป่ะจะได้ทำรอบทำเที่ยวได้ แต่เออระเหยช้าด้วยเหตุผลต่างๆนานาบางคนช้าแบบมีเหตุผลที่เข้าใจได้แต่บางบางคนช้าในเหตุผลที่แบบฟังแล้วแบบเจ็บจี๊ดอ่ะ อาบน้ำอยู่อาบน้ำยังไม่เสร็จ พี่มาไวจังเอ้าไม่ได้ไวนะผมขับรถมาก็ปกตินะสี่ห้าที คุณเรียกรถผมก็ถึงแล้วก็โอเคไหมล่ะไวแต่ลูกค้าอาบน้ำ กำลังจะเข้าห้องน้ำกดเรียกรถทำไมหนู จริงไหม ปัญหาแบบเนี้ยผมใช้วิธี ทักแชทไปแจ้งลูกค้าก่อนว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าไม่อ่านอ่านข้อความในแชท ผมก็ใช้วิธีโทรเข้าไปอีก หรือ ใช้ทักษะไม่ใช่ใช้ทักษะดิใช้ใช้วิธีขอเบอร์โทรติดต่อเลย บางคนเขาก็ให้บางคนไม่ให้นะครับอ่ะบางคนให้เบอร์โทรติดต่อมาผมก็โทรเข้าเบอร์เลยสะดวกกว่าเพราะว่าการโทรเข้าเบอร์เนี่ยมัน มันเสถียรกว่าโทรในแอปบอกว่าง่ายๆก็โทรไปแจ้งลูกค้าก่อนล่วงหน้าว่าผมใกล้ถึงแล้วครับคุณลูกค้าลงมารอได้เลยคุณลูกค้าจะรอตรงไหนยังไงครับเราจะได้เป็นจุดสังเกตรอหน้าคอนโดเสาต้นที่เท่าไหร่ครับ ประตู A B C D E Z รอประตูไหนครับมุมไหนครับอะไรเคลียร์ให้รู้เรื่องเพื่อเป็นการกระตุ้นลูกค้าอันนี้คือวิธีที่ผมใช้นะครับหลายๆท่านบางท่านใช้วิธีอื่น มีวิธีอะไรที่ ที่ดีๆแนะนำบ้าง ผมได้เอาไปใช้บ้างเพื่อนๆจะได้จำเอาไปใช้บ้างวิธีไหนที่จะช่วยลดปัญหาแบบนี้ให้กับพวกเราใครมีวิธีคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะแชร์ๆกันแบ่งๆกันเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาที่ แม่มันมันน่าปวดปวดใจอ่ะ ที่เอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ คนที่ขับแล้วคนที่ขับเป็นอาชีพหลักคนที่ขับประจำเนี่ยปัญหาแบบนี้ฟังดูแล้วก็ ก็เฉยๆเพราะเคยเจอแล้ว คลิปนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาสู่อาชีพขับรถหรือเพิ่งเริ่มทำใจไว้เลย ทำใจเย็นๆ ปัญหาแบบนี้มีโอกาสเจออยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเอาใจไปใส่กับปัญหาเนี่ยมันมันว้าวุ่นมันหงุดหงิด แต่ถ้าเรารู้ปัญหาก่อนจากประสบการณ์ของเพื่อนๆจากของคนอื่น เราจะได้เตรียมตัวรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราแนวๆนี้ได้ทันเราจะได้รู้วิธีป้องกันป้องปรามหรือทำยังไงที่จะทำให้มันสถานการณ์ มันดีขึ้น อย่าลืมนะการกดรับงานและพอไปถึง ลูกค้ายังไม่ลงมาเนี่ย บางคนเนี่ยผมเคยเจอครึ่งชั่วโมงนะ ยังไม่ลงมาเราจะได้รู้วิธีรับมือต่อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งการกดยกเลิกเพราะรอไม่ได้จอดไม่ได้ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นทางออกสุดท้ายที่เราต้องทำแน่ๆเพราะมันรอไม่ได้บางครั้งเนี่ยไปจอดแล้วโดนคันหลังไล่ริมถนนนะนะยกตัวอย่าง การที่วนรถกลับมาหน้าจุดเดิมอีกรอบนึงเนี่ยบางครั้งบางที่บางทำเลเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบนาที ถ้าช่วงเย็นๆบางทีชั่วโมงนึงอย่างรถติดๆอย่างเงี้ยตอนเย็นๆอย่างเงี้ยสุขุมวิทอย่างเงี้ยไปยูเทิร์นรอบเดียวเนี่ย ใช้บางทีบางทีใช้เวลาครึ่งค่อนชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว ไม่ได้เกี่ยงค่ารถมากหรือน้อยครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยเราคงจะเหนื่อยเปล่าที่จะทำยังไงให้เขา กระตือรือร้นมากกว่านี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกันปัญหาแนวแนวเนี้ยแบบแบบเนี้ย มันแก้ยากแต่แก้ได้แก้ได้ด้วยวิธีวิธีอะไรอะ แก้ได้ด้วยทัศนคติของลูกค้าเองนั่นแหละเราไม่สามารถอะไรได้ เพราะว่าตัวเขาเราบังคับเขาให้ทำถูกต้องให้ทำวิธีการที่มันดีกว่านี้เราบังคับเขาไม่ได้ในฝั่งของคนขับ ลูกค้าเนี่ยก็ ก็อย่างว่าเนาะมี ต่างต่างที่มานะ ต่างที่มาต่างพื้นฐานกันบางคนก็ไม่สนฉันไม่สนฉันไม่แคร์ฉันจ่ายตังค์ เธอต้องมารอฉันไม่ใช่ฉันรอเธออ่ะบางคนคิดอย่างนั้น ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ไม่ละเมิด ไม่ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าพอละเมิดแล้วยังไงอ่ะ อย่างพวกเราฝั่งคนขับเนี่ย ไม่มีแบ็คหลังไม่มีคนช่วยแอปไม่ช่วยเรา แอปเน้นแอปไม่ช่วยเรา ไม่ได้โจมตีแอปแต่แอปไม่ช่วยเรา ปัญหาแบบเนี้ยแอปจ้องแต่จะหักคะแนน จ้องแต่จะบล็อกจ้องแต่จะแบน เป็นคำตอบสุดท้ายของแอปแบบเนี้ยทุกทีพออุทธรณ์เข้าไปก็รอสี่สิบแปดชั่วโมงรอมาสามปีแล้วยังนิ่งอยู่เลยบางทีอ่ะใช่ไหม เพราะปัญหาแบบนี้มันมีคนส่งเข้าไปให้เขาเรื่อยๆเข้าใจครับ แต่ปัญหาเก่าคุณไม่แก้ปัญหาใหม่มันก็ต้องเข้ามามันก็พ่อไปดินพ่อหางหมูนะปัญหาเราตรงนี้ คนที่ขับใหม่ๆเนี่ย คนที่ยังไม่เคยเจอ เจอแน่ เตรียมตัวรับมือเตรียมตัววางแผนครับเพราะว่า เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่บ่นกันมาเป็นชาติๆแล้ว แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้ดีกว่านี้ คือพูดง่ายๆว่ามันแก้ไม่ได้มันแก้ยากก็ได้แต่บ่นให้ฟังก็เอามาเล่าเอามาแชร์เอามาเตือน เอามาแชร์ประสบการณ์เอามาแชร์ทักษะเพื่อนๆเอามาแชร์หน่อยทักษะที่มีว่าจะป้องปรามแก้ไขวิธีแบบนี้ด้วยวิธีไหนเพื่อนๆใช้วิธีแบบไหน ถ้า บางทีผมดูเฮ้ยเออวิธีของเพื่อนๆที่คอมเมนต์แจ้งมาบอกใต้คลิปเนี่ยเฮ้ยเขาท่าไว้ผมก็เอาไปใช้เพื่อนๆที่ไม่รู้ท่านอื่นก็จะได้เอาไปใช้บ้างจะได้เกิดประโยชน์กับพวกเราครับเราเพื่อนกันเราพวกกันอาชีพเดียวกัน เราเป็นพวกกันเราไม่ใช่ศัตรู จริงไหมเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนใครจะช่วยใคร คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอามาเล่าให้ฟังเตรียมทำใจนะเพื่อนๆที่เข้ามาขับใหม่ๆแม้กระทั่งคนเก่าๆเองก็เถอะคนที่ขับแล้วก็เถอะ บางครั้งเนี่ยปัญหาเล็กๆอย่างเรื่องหยุมหยิมแบบเนี้ย บางคนเนี่ยหงุดหงิดคูณสองใจเย็นๆปัญหามีไว้แก้ เลี่ยงไม่ได้ จริงไหม ก็ประมาณนี้เจอกันทุกคนครับก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกำไรไปครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากดูโฆษณาด้วยนะครับอย่าลืม โฆษณาขึ้นเสร็จกด subscribe เสร็จหยิบโทรศัพท์ลูกโทรศัพท์เมียโทรศัพท์เพื่อนโทรศัพท์คนข้างบ้านหยิบมาหน่อยฝากกด subscribe ไปเลยเนาะ ป๋าขอเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป